สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กันบน ภูเขานะครับ ตอนนี้เขากำลังถ่ายกันอยู่ครับ แต่ฉากนี้มีผมแต่คัดนี้ไม่มีผมนะครับ คนนี้อยากจะให้ดูบรรยากาศครับ สุดยอดของความสวยงามครับ เอ้ยดูแค่นี้พอละเดี๋ยวไปดูต่อในละครนะ ก็รอติดตามเอ้ยหัวแฟบแป๊บนึงครับ ตัดผมก่อน ไม่ได้เซ็ตผมเหมือนพี่โดมนะครับ แค่มันแฟบเฉย <laughs> แล้วก็รอติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าในละครเรื่องนี้จะมีฉากที่ ผมไม่เคย ทำอะไรแบบนี้ มาก่อน รอติดตามกันด้วยนะจ๊ะว่า น้ำแข็งจะ มีอะไรมาให้ดูกัน ไม่รู้มันจะน่าดูวะนะ แต่ผมว่ามันก็ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะ <laughs> ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ รักสุดปลายฟ้าครับ ช่อง 3 on air เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รอติดตามมาแล้วกันนะครับ มีไอ้รอนอีกคนนึงครับ น้องรอน ตอนนี้เขาก็ถ่ายกันอยู่ บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ รักสุดปลายฟ้า หน้ายังไม่บานเนาะ ตะโหนกขึ้น